สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีปีใหม่ด้วยจ้า สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขมากๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำร่ำรวยๆจ้า ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ อยู่ดีมีแฮงสุขคนเด้อจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า ปีใหม่แล้วยายเย็นมื้อนี้สิมามาเฮ็ดผัดหมูเนาะจ้ะเนาะ เอากระเทียมเอาน้ำมันลงไปผัดหอมแล้วเนาะ แล้วก็สิใส่หมูเนาะจ้ะ สิใส่หมูลงไปเลย ผัดหมู ผัด ผัดถั่วลันเตาใส่หมูเนาะจ้ะเนาะ ผัดหมูใส่ถั่วลันเตา อ่า แล้วก็ผัดหมูให้สุกจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ เราค่อยใส่ถั่วเนาะ ค่อยปรุงเครื่องเนาะ อย่าไล่ตาด้วยจ้า ขยับกล้องบ่อย แม่เป็นคนถ่ายลูกเป็นคนผัดว่าสิเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันเนาะ <laughs> ให้ลูกผัดให้มื้อนี้ ว่าสิหน้าตาสิออกมาเป็นยังไงเนาะจ้ะ อ่า มันแห้งเติมน้ำหน่อยนึงจ้า หมูใกล้จะสุก แล้วเนาะจ้ะเนาะก็ใส่แครอทเนาะ ใส่แครอทกับถั่ว ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา ใส่ลงไปผัด ปรุงรสเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊ว ใส่อย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเค็มเนาะ แล้วได้รสใดเราจึงค่อยขาดรสใดเราจึงค่อยปรุงเอา ใส่น้ำตาลจ้า ใส่รสดีจักหน่อยจ้า ใส่ซอสหอย ก็ใส่ซอสหอยจักหน่อยจ้ะ ใส่อย่างละเล็กละน้อย หน้าตาจะออกมาเป็นจั่งใดรสชาติเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ให้ลูกสาวผัดให้ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่ติดตามรับชมยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจแรงใจให้กันเนาะ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ ถั่วลันเตาก็ตามใจชอบเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮามักชิ้นใหญ่ชิ้นน้อย สุกน้อยสุกหลายส่ำใดเนาะ ถ้าแห้ง ถ้าแห้งก็เหยาะน้ำจักหน่อยเด้อจ้า แต่ถั่วบ่ทันได้สุกปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่มักผู้ใดมักกรอบๆก็เอาได้แล้วจ้ะ <coughs> มักกรอบๆเนาะ บ่ได้มีน้ำคลุกเข้าจักหน่อยเนาะจ้ะ หน้าตา เดี๋ยวซิมรสชาติก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวยายซิมก่อนนะจ๊ะ อืม แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว แซ่บ แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว หอมห่วยๆแล้ว สุกแล้วจ้า ผัดแครอท ผัดแครอทใส่หมูยายเย็นเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้ว ขอบคุณหลายๆที่รับชมจบคลิปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า แต่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเด้อ ซับตะไคร้นำเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจแรงใจ เป็นกำลังใจแรงใจให้กัน อ่า เบิ่งใกล้ๆก่อนจ้า มื้อนี้ให้ลูกสาวผัดให้ แม่เป็นคนถ่ายหน้าตากะสิประมาณนี้ล่ะจ้าเนาะ เอาได้อยู่เนาะ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟๆทุกบ้านจ้า